สวัสดีครับ กระแสข่าวดัง มาแล้วครับ ถูกแฟนเก่า ซ้อมหนัก ช็อก นางเอกดัง แฉอดีตแฟนโปรไฟล์ดี ทำร้าย กักขัง ข่มขู่ เปิดใจหมดเปลือกครั้งแรก ถึงเรื่องราวความรักสุดระทม สำหรับนางเอกสาว ยีน เกวลิน ศรีวรรณา ซึ่งกำลังมีผลงานละคร มัจฉาอันดา ทางช่องแปด ถึงผู้ชายที่ขึ้นชื่อว่าบรรดาแฟนเก่า กับพฤติกรรมสุดแปลกและหนักหน่วง ที่ตนเองต้องเจอมาตลอดในช่วงเวลาที่คบหากัน ครั้งนี้ ยีนเกวลิน ต้นเล่าให้ข่าวสดบันเทิงออนไลน์ฟังว่า สมัยก่อนเคยมีแฟนเป็นคนไทย ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นไฮโซ ด้วยความที่เราทำมาหากินเองได้ ไม่ต้องพึ่งเงินฝ่ายชาย สิ่งที่เขาให้เรามาทุกอย่าง มันคือโอกาส และเทศกาลที่เขาปรนเปรอเรา ซึ่งเป็นสิ่งที่คนเป็นแฟนกันทำให้กันได้อยู่แล้ว ไม่ได้เดือดร้อนเขา แต่วันที่เลิก กลับกลายว่าเขาทวงทุกอย่างจากเราคืน เฮ้ย คุณมียิ่งกว่าเราไม่รู้กี่ล้านเท่า แต่คุณทวงจากเราคืน มันหมายความว่าอะไร บอกเลยว่าช็อก ไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเอง แล้วมันเป็นอะไรที่โคตรเสียความรู้สึกเลย เราคบเขามาสามปีกว่าได้ ครั้งแรกที่เหมือนขออยู่ห่าง เขาก็พูดถึงว่าเงินนั้นเมื่อไหร่จะคืน เราเลยคิดอยู่ในใจว่า แล้วความเสียหายของเราล่ะ ในเวลาที่เราต้องออกไปกับเขา กลายเป็นว่าเขามองเป็นธุรกิจ แล้วคุณไม่เคยคิดเลยเหรอ ว่าเราต้องเสียเวลา กับการที่ไม่ไปทำงานอีเวนต์เพื่อเขา เราก็สูญเสียของเราเหมือนกัน แล้วพอโดนทวงคืน คืนเขาไหม ไม่ค่ะ เอาตรงๆนะ เขาฟ้องเราเลย มีจดหมายส่งมาที่บ้านว่านางสาวเกวลินและครอบครัวอย่างนั้นอย่างนี้ พอดีตอนนั้นคุยกับพี่ดิวอริสลา เขาเลยแนะนำทนายมาให้ เราก็เลยให้ทนายช่วยดูแลว่าเคสนี้มันสามารถที่จะฟ้องร้องกันได้หรือเปล่า ทนายบอกว่าเคสนี้มันคือเคสที่คบกันด้วยความเสน่หา ไม่ใช่มีพันธะสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษร ทุกคนรู้เห็นว่าเรามีการคบหากันเป็นแฟน การที่คนมาทวงแบบนี้คืออะไร แต่มีของแบรนด์เนมบางอย่างที่เราคืนเขาไปนะ เพราะเขาหวง ไม่เอาก็ได้ค่ะ อยากได้คืนก็เอาไป มันเป็นอะไรที่รู้สึกแบบแย่มาก หนีเสือปะจระเข้ ดันไปเจอคนใหม่ที่หนักกว่า ใช่ใช่ หนีเสือปะจระเข้เลย หลังจากเลิกกับคนนั้นไป พอมันมีเคสทวงของขึ้นมา เราก็รู้สึกขยาดผู้ชายไทยไประยะหนึ่ง แล้วทีนี้ก็เลยย้ายประเทศ คนที่มาคบกันจริงๆคือ เป็นคนสิงคโปร์ ประเด็นคือคบกันเดือนแรกไม่มีปัญหากันสักเท่าไหร่ แต่เราเริ่มรู้สึกแล้วว่าเขาเหมือนมีปัญหา เวลาที่เขาทำอะไรบางอย่างให้แล้ว เราแค่ thank you อย่างเดียวไม่ได้ แต่เขาต้องการคำพูดที่มันสวยหรูกว่านั้นเช่นว่าขอบคุณนะ ที่ช่วยดูแลฉันในประเทศสิงคโปร์ที่ทำให้ฉันมีชีวิตใหม่ และปัญหาอยู่ที่ว่าพอเขาไม่จบ เขาอารมณ์เสียใส่เรา แล้วเขาลงไม้ลงมือทันที บังคับให้เราโพสต์ลงใน ไอ จี ด้วย ถ้าเราไม่ทำเขาก็คือจัดการเราเลยนะ ภาพทุกวันนี้คือยังมีอยู่เลย นี่ส่งให้เพื่อนสิงคโปร์บอกว่าถ้าสมมุติวันหนึ่งมันเกิดอะไรขึ้นกับเราฝากแจ้งความด้วยนะ เจอเหตุการณ์อะไรบ้าง คบกันเดือนที่สองเขามาเที่ยวที่กรุงเทพ แล้วมีการจองห้องพัก และซ่อนดอกไม้เอาไว้ในตู้เสื้อผ้า เราก็พูดกับเขาว่าเอาจริงๆ ไม่ต้องเตรียมอะไรให้เราเลย แค่มาเราก็แฮปปี้แล้ว กลายเป็นว่าเขาถามว่าแน่ใจนะ ว่าไม่ต้องการอะไร แล้วเขาก็เดินไปที่ตู้เสื้อผ้า คว้าเอาช่อดอกไม้มาเขวี้ยงใส่ถังขยะเลย ตอนนั้นช็อกมากว่าฉันทำอะไรผิด รุนแรงถึงขั้นที่ต้องทำให้เธอเขวี้ยงดอกไม้ลงในถังขยะเดี๋ยวนั้นเลยเหรอ แล้วคือ เขาตะโกนด่าเราเร็วทรามต่ำช้า ว่าเราเป็นคนไร้ชาติไร้สกุล คือช่วงที่คบเขาระยะเวลาหนึ่งปี เป็นอะไรที่เหมือนรู้สึกว่าเราด้อยค่าลงไปในทันที เมื่ออยู่กับคนคนนี้ โดนทำร้ายร่างกายด้วย ใช่ค่ะ คือเวลาเขาจะพูดอะไร เราต้องมานั่งฟังเพื่อจ้องหน้าเขา ไม่ใช่ว่าจะฟังแล้วทำอะไรไปด้วย พอเขาพูดว่าให้มานั่งตรงนี้ มันเป็นเรื่องสำคัญมาก ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าเรื่องสำคัญที่เขามันไม่มีอะไรเลย ตอนนั้นยินก็เลยบอกว่าพูดมาเลย ไม่เป็นไร เราทำสองอย่างพร้อมกันได้ คือหูเราฟัง มือเราก็จัดของไปด้วย แต่เขาบอกไม่ได้ แล้วก็มาลากกระชากเรา สักพักก็หันไปจัดของต่อ แล้วเขาก็จับฝาตู้ป้าบใส่หน้าเราเลยแบบนี้ หลังหูบุบเลยอะ ช็อกเลย ฝาตู้มันตบเข้ามาที่หูเรา ผ่าหน้าเราไป เขาไม่ขอโทษเลย นี่คือหันไปบอกว่า มันจำเป็นต้องถึงขนาดนั้นเลยเหรอ กักขังและข่มขู่ เขาด่าเลยนะ อีเคอรี่ มึงต้องอยู่ที่นี่ ถ้าออกไปไม่ต้องมาเหยียบสิงคโปร์อีก เขาพูดอะไรออกมา จริงๆ เราไม่รู้สึกว่าโกรธอะไรนะ เพราะเราก็ไม่ได้เป็นแบบนั้น แต่เรารู้สึกว่ามันไม่ให้เกียรติเราแล้ว เขาก็คือด่าเราและยืนขวางประตู มันมีประตูทางออกอยู่แค่ทางเดียว คือถ้าเราผลักเขา เขาก็ผลักเราย้อนกลับ เข่าเขียว เข่าแหกบ้าง อะไรบ้าง อยู่ที่นั่นประมาณสิบเดือนกว่า เขาไม่เชิงว่าไม่ให้ออกไปไหน มีอย่างเดียวที่ทำได้คือต้องกลับเมืองไทยเดือนละครั้ง เพราะพาสปอร์ตเรามันอยู่ได้แค่เดือนละครั้ง อันนี้คือเรื่องที่เราต้องเอาตัวรอดเอง พอรู้ว่าเขาเป็นแบบนี้ทุกเดือน เราจะเริ่มค่อยๆทยอยขนของกลับ แบบไม่ให้เขารู้ตัวว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ ท้ายออกมาจากชีวิตผู้ชายคนนี้ได้อย่างไร หลุดออกมาเพราะเรื่องของโควิดนี่แหละ จริงๆต้องขอบคุณโควิดมากเลย ที่มันเหมือนมาช่วยชีวิตเรา ตอนนั้นพอเราได้กลับเมืองไทย และเป็นช่วงที่ล็อกดาวน์ประเทศพอดี ประเทศเขาก็เหมือนกัน ไม่มีการให้คนนอกเข้าประเทศ แต่เขาเป็นคนบอกเลิก เนื่องจากว่าเหมือนเราบอกปัดที่จะไปหาเขาตลอดเวลา คือมันจะมีช่วงที่เริ่มคลายล็อกดาวน์ แต่เรายังอ้างว่าตอนนี้เราเซ็นสัญญาต่อกับทางช่องแปดแล้ว เพราะคำพูดนี้จะเป็นอะไรที่ทำให้เขาตัดเราได้เร็วที่สุด เพราะเขาต้องการจะเอาเราไปอยู่ที่นู่นเลย ช่วงหนึ่งยีนไม่รับละครที่เมืองไทยมาสามเรื่อง เพราะยีนถูกขู่ที่หายไปจากวงการบันเทิง ไม่ใช่เราปฏิเสธเพราะว่าเรานิสัยไม่ดีหรืออะไร แต่เราต้องปฏิเสธ เพราะเขาขู่เราว่าถ้าเรากลับเมืองไทยไปทำงาน เขาจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ ทำไมทนอยู่มาตั้งเป็นปี สาเหตุที่ต้องทนอยู่คือเราเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของตัวเอง เขาขู่ว่ารู้ความลับของเรา แบบเราก็ไม่รู้ว่ารู้มาได้ยังไง ซึ่งเราไม่ได้ทำผิดอะไรด้วย แล้วเขาบอกว่าเขาไม่มีอะไรจะเสียนะ เราต่างหากที่จะต้องเสีย คือเขาสามารถปั้นเรื่องเพื่อมาทำลายชีวิตเราได้ เจอแปลกและหนักมากเลย คือเราไม่เคยคิดว่าแบบเฮ้ยชีวิตเราเกิดมา จะต้องมาเป็นอะไรที่เจอแบบนี้ด้วยเหรอ เรื่องเหล่านี้ไม่มีใครรู้เลย เพราะไม่เคยเล่าให้ฟังด้วย อุทาหรณ์ถึงผู้หญิง เรื่องที่แชร์มันเป็นอะไรที่ยีนประสบมาตรงๆ เราไม่ควรที่จะให้ผู้ชาย หรือคนที่บ้าอำนาจ มากดขี่ข่มเหง ตราบใดที่เรายังมีแรงทำได้ เราทำเองดีกว่า อย่าให้คนมองว่าผู้หญิงเป็นเพศที่อ่อนแอ มันไม่ใช่ ที่ผ่านมาเราอาจจะอ่อนแอทางร่างกาย แต่จิตใจเราไม่เคยอ่อนแอเลย ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ